ไม่รักได้ไง จ้าวลู่ซือระเบิดความน่ารักสดใส โชว์พูดภาษาไทยสุดเป๊ะ เดินทางมาถึงประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เมื่อช่วงบ่ายวันที่ 25 กันยายนที่ผ่านมาสำหรับนางเอกขวัญใจมหาชน อย่างจ้าวลู่ซือ โดยมีแฟนคลับไปรอต้อนรับอย่างเป็นระเบียบที่สนามบินสุวรรณภูมิ หลังจากที่ลงเครื่องปุ๊บ ก็ทำเอาแฮชแท็ก Welcome ลู่ซือ to Thailand ประเทศไทยมีจ้าวลู่ซือแล้ว ขึ้นเทรนด์ X ทันที มีแฟนๆ แชร์ทั้งภาพและคลิปความน่ารักสดใสให้ได้เห็นกัน และหนึ่งในคลิปที่ฮอตสุดๆ เพราะมีคนคลิกเข้าชมกว่า 300,000 ครั้งคือ คลิปของจ้าวลู่ซือ ที่นั่งอยู่ในรถตู้ และลดกระจกเพื่อทักทายแฟนคลับ โดยแฟนคลับตะโกนบอกรักจ้าวลู่ซือ หลังจากนั้นลู่ซือได้ตะโกนว่า ขอบคุณนะคะ พร้อมกับยกมือไหว้ และแฟนคลับตะโกนอีกว่า น่ารักมาก รักนะคะ หลังจากนั้นจ้าวลู่ซือได้ตอบกลับแฟนคลับอีกครั้งว่า รักนะคะ หลังจากที่คลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปแล้วทำแฟนคลับใจฟูสุดๆ นอกจากจะน่ารักแล้วยังพูดไทยได้ชัดสุดๆ ขอบคุณเจ้าของคลิปที่แชร์ความน่ารักสดใสในครั้งนี้ด้วยนะคะสำหรับจ้าวลู่ซือเตรียมเข้าร่วมงาน WeTV Always More 2024 ในวันที่ 27 กันยายน 2566 ณ ยูเนียนฮอลล์ ศูนย์การค้ายูเนียนมอลล์